สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบสุเนตอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมานำเสนอตัว นิสสันนะครับอาเมร่าตัวรองท็อปตัวขายดีนะครับ วันนี้ นะครับ ราคาตอนนี้นะครับ อยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเราจะมารีวิวนะครับ วันนี้ก็มากับไฟนะครับ ไฟ Full แอล อี ดี นะครับผม มีไฟหรี่นะครับ เป็นเส้นเดียวนะครับ เส้นดีเส้นเดียวนะครับ ครับผม ด้านหน้านะครับ ก็กระจัง แล้วก็โลโก้ ก็จะซ่อนกล้องนะครับไว้แล้วก็เซ็นเซอร์ เอ่อ เตือนก่อนชนและช่วยเบรกก่อนชนนะครับ หน้าก็ จะมีโครเมียมนะครับ ตัวนี้ ตัดโครเมียมสีดำนะครับดูสปอร์ตนะครับ ล้อก็เป็นล้อแม็กนะครับ ขอบสิบห้านะครับตัวนี้ ขอบสิบห้า นะครับ ยางนะครับ จะเป็น หนึ่งเก้าห้านะครับทับหกห้า อาร์ สิบห้านะครับ ลอยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ตรงกระจกนะครับ ผมสวยงามนะครับ แล้วก็เด่นชัดนะครับ ให้ความชัดเจนเวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับ มีกล้อง around monitor กล้องรอบคันนะครับ กล้องข้างก็อยู่ตรงกระจกนะครับผม ครับ ห้องผู้โดยสารข้างคนขับนะครับ ก็จะเป็นวัสดุหนานุ่มนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นลายเหมือนกับด้านะครับนิดนึง นะครับเป็นโครเมียมนะครับ อ่า อันนี้ช่องแอร์นะครับ มี ตัด เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นเงิน อันนี้ก็จะเป็นวัสดุหนานุ่มนะครับ จะเป็นโซน่าทูโทนนะครับผม นะครับ เครื่องเสียงก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Nissan Connect นะครับได้นะครับ เป็นจอสัมผัสนะครับ เก้า นิ้วนะครับผม แอร์เป็นแอร์ อัตโนมัตินะครับ แอร์อัตโนมัติเป็น ดิจิตอลนะครับผม คันเกียร์ อิเล็กทรอนิกส์ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับ โอเค ที่วางมือนะครับก็จะเป็น วัสดุหนานุ่มนะครับ มีที่ชาร์จแบตนะครับผม หนึ่งจุดอยู่ในนี้นะครับ ด้านหน้า ก็เปิดเพลงนะครับ หรือชาร์จแบตได้ แล้วก็จะมีไฟ นะครับ ที่จุดบุหรี่หรือแปลงเป็นไฟ สิบสอง โวลต์ได้นะครับ ปึ๊บ ด้านหลังนะครับ คอนโซลข้างก็ยังเป็นวัสดุหนานุ่มนะครับ เป็นลายเหมือน Kevlar อีกที่หนึ่งนะครับผม เบาะหลังนั่งสบายนะครับ จะเป็นเบาะที่หนานะครับพิเศษนะครับ ที่ชาร์จแบตก็ยังมีอีกหนึ่งจุดนะครับ ไม่ต้องแย่งกันด้านหลังนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง นี่เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าลายทูโทนมาตรฐานนะครับ อีโคคาร์ มาดูด้านหลังต่อเลยนะครับ มีไฟเบรก แอล อี ดี ดวงที่สามนะครับ เพิ่มการเด่นชัดเวลาเบรกนะครับ รถคันหลังมาก็จะได้เด่นชัดขึ้น ฝากระโปรงท้าย อ่ะ ดูไฟก่อนนะครับ ไฟก็เป็นไฟ Full แอล อี ดี นะครับผม ตัวนี้ก็มีมาให้กับตัวรถเลยนะครับ เหมือนครอบนะครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ เป็นสปอร์ตนะครับ เหมือนลายสีดำ มีตาอเมร่านะครับผม โลโก้นะครับ อเมร่า ก็มีคำว่า V Turbo นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปเป็นตัวขายดี แกะเบาๆนะครับผม ตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับ กล้องนะครับที่ก็จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็กว้างขวางเหมือนเดิมนะครับผม อ่า ด้านหลังก็จะเป็นลายเคปเหมือน Kevlar นะครับ เป็นฉลาม มีตัวล็อกเด็กด้วยนะครับ เก้าอี้เด็กเสริมนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับสำหรับคนผู้โดยสารด้านหลังนะครับ เผื่อมีเด็กเดินทางด้วยนะครับผม นะครับ วัสดุหนานุ่มอีกแล้วครับ มีลายมัน Kevlar นะครับขึ้นอีกนะครับ วันนี้รถ original นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไร กุญแจเป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับ เปิดเข้ารถ โดยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับผม กดเข้ากดครั้งหนึ่ง กดล็อก กดล็อกนะครับ กดครั้งหนึ่งแล้วก็ ล็อกนะครับ กดครั้งหนึ่ง ด้านในผู้โดยสารนะครับ ฝั่งคนขับนะครับผม ขออนุญาตนะครับ ด้านข้างนะครับ วัสดุหนานุ่มเหมือนกันครับ พักแขนเวลาเดินทาง ก็จะ ลดอาการเมื่อยล้านะครับ พับกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ นี่ครับ ปึ๊บปึ๊บนะครับ อันนี้ล็อกกระจกนะครับ ล็อกกระจก อันนี้ล็อกรถนะครับผม นี่เป็นโครเมียม ด้านในนะครับ ก็จะเป็นนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ มีบลูทูธนะครับ วางสายนะครับทูนะครับ แล้วก็จะเป็น ควบคุมเครื่องเสียงพวงมาลัยนะครับผม คันนี้ก็จะมีระบบ Idling Stop นะครับ คือจะอธิบายการใช้งานทีคือ พอจอดนิ่งสนิทนะครับรถจะดับนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผม หน้าจอนะครับ ที เอฟ ที เจ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้ ก็จะบอก แสดงผลนะครับ รถสปอร์ตนะครับ เป็นเป็นใหม่เป็นรอบนะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ต้องสตาร์ทถุงลมสองใบนะครับตัวนี้ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ แล้วก็ให้ดูเป็นแล้วนะครับพวงมาลัยปรับสูงต่ำได้นะครับผม ปัดน้ำฝนหน่วงเวลานะครับ ตัวนี้ โอเคครับ ก็เครื่องยนต์ก็คงไม่ต้องพูดถึงมากเท่าไหร่เป็น หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ นะครับ ตัวนี้ ไฟดวงที่สามอัตโนมัตินะครับเออไฟอ่านหนังสือ อ่านเป็นที่นะครับ มีคันกลางด้วยนะครับ กลางด้วย โอเค นิสสันอัลเมร่านะครับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เทอร์โบนะครับผมร้อยแรงม้านะครับ ตัวนี้ ราคาเงินสดอยู่ที่ หกแสน เก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ เป็นราคาใหม่นะครับ ช่วงนี้ นะครับ สนใจยังไงก็โทรปรึกษาสุเนศได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง หก สาม สี่ นะครับ โทรและ ไอ ดี Line เลยนะครับผม วันนี้ก็สุเนศก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว ถ้าถูกใจก็กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ครับ สวัสดีครับ